วันนี้วันอะไร
คริสต์มาส
แล้วเมื่อคืนเรา มีการเอา
คริสต์มาสอีฟ
เหรอแล้วเมื่อคืนเรามีการทำอะไรกัน เอาถุงเท้าใช่ปะ
ใช่
แล้วก็ไปแขวนไว้ตรงไหน ไปแขวนไว้ตรงไหน เราไปแขวนไว้ตรงไหนอะ
คิดว่าซานต้าไปแล้วอ่ะ
แล้วซันต้ามาไหม
ไปอ่ะ
จริงเหรอ ไปหรือว่ามาเฮ้ย ซันต้า เฮ้ย จะมีไหมอ่ะอันนี้เป็นต้นซันต้าคลอส เป็นต้นคริสต์มาสนะคะ ที่เราไปอ้าวแล้วตินเอาถุงเท้าไปแขวนไว้ตรงไหนมีหรือเปล่า
มี
เฮ้ย ซันต้ามาเหรอ อุ้ย ตินซันต้ามา
ในถุงเท้าก็มีด้วย
โอ้ยมีเยอะเลยเหรอ
ลูกอม
อุ้ยมีลูกอมด้วย ไหนลองเอามาสิเป็นของขวัญของซันตาคลอสนะคะ ที่เอามาให้พี่ตินนะคะอย่าง หน้าตายังง่วงๆอยู่เลย อุ๊ยอะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ อันนั้นคือ อะไร
เป็นกล่องแบน
เป็นกล่องแบนอ๋อซันต้าอยากให้มีสุขภาพดีเหรอ
ใช่
โอ้ ชาแดนเป็นกล่องสกอตนะคะสกอตแบน อาจจะให้พี่ตินมีสุขภาพแข็งแรงนะซันต้าให้ไปหนึ่งอันแล้วมีอะไรอีกอันนั้น
มีแมว
อันนี้ที่เราไปเจอกันที่ไหน เราไปเจอกันที่ซีคอนไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แสดงว่าซันต้ารู้แน่เลย ว่าพี่ตินบอกว่าน่ารักอยากได้ใช่ปะ
ใช่
เอามาไหนแม่ขอดูสิ
เปิดจากไม่ละเนี่ย
เปิดยังไงท่านเนี่ยอันนี้จะเป็น นี่กล่องแมวเหมียวนะคะเป็น ของเล่นใช่ไหม
แต่มี
ประมาณนั้นเอามีอีกด้วยมีอีก
อีกกล่องหนึ่งในนี้อ่ะ
ในนี้คืออะไรอ่ะ
นี่ไง
คืออะไร
puzzle แล้วก็มีเลโก้ซันต้าอยากจะให้เลโก้ด้วย
โอ้โห เขาเขียนปะเขาเขียนไหม ซันต้าเขาเขียนว่าอะไรไหม
แล้วก็เฮอร์ชี่
เฮอร์ชี่ด้วยโอ้โหมีขนมด้วย เขามีจดหมายอะไรถึงตินไหม
ตินเขียนจดหมายให้เขา
อ๋อตินเขียนจดหมายให้เขา หมดยัง อุ้ยอะไรอ่ะ ยูนิคอร์น
ซันต้าก็ให้ยูนิคอร์นมาด้วย
อ๋อไหนขอดูหน่อยสิ
อยู่นี้
ไหน อ๋อ เป็นยูนิคอร์น เป็นพวงกุญแจยูนิคอร์นน่ารักดี
เนี่ยแม่ตาลอันนี้เป็นจดหมายแล้วก็ชื่อ
จด อ๋อ เป็นชื่อใช่ไหม
ใช่พี่จะเขียนจดหมายให้เขาแหละ
ไหนแม่ขอดูหน่อยจดหมายถึงซันต้า นี่เขียนเองใช่ไหม
เขียนเอง
Santa Claus I wish for a Sonic ใช่ไหม
ไม่ยู
Future เหรอ
ทอย
Future Toy เหรอ อ๋อ เดี๋ยวปีหน้าอาจจะได้โซนิกก็ได้เนาะ นี่ซันต้าเขียนมาให้เหรอ เฮ้ย ใช่เปล่า
จริง
ซันต้าเขียนว่าอะไร อ่านสิ อ่านสิ
Dear Tinn, this is me from Santa. Be a good boy. These are good for your toys.
แปลว่าอะไร แปลได้ไหม ไม่ได้